สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้เช้าแรกของมินน้อยนะที่จะไปโรงเรียนนะคะที่โรงเรียนเตางอยนะคะโอ้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะก็มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดนะ300 คนเลย ก็จะมีนักเรียนอยู่300 คน จะมีตั้งแต่ชั้นนะคะ อนุบาลจนถึงป.5 เนาะปกติแล้วก็จะถึงป.6 แต่พอดีอ่ะ คุณครูแจ้งบอกว่าป.6 คือยังไม่ทำการสอนในปีนี้ก็จะเป็นปีหน้านะคะเนาะเดี๋ยวเราก็มาไปแต่งตัวให้มินน้อยแล้วก็ไปส่งมินน้อยพร้อมกันนะคะ สองอาหลานนะทุกคน ก็พี่พลอยก็เตรียมให้น้องแต่เช้า เดี๋ยว โอ้ยวันนี้ แม่ค้ายังไม่ตื่นเลย จะเอาไอ้นั่นมาปิ้งอ่ะ นี่นะคะก็เตรียมกัน วันแรกของหนู เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ
คนเยอะลูก
เพราะวันนี้ฝนตกน้องหนาวลูก เสร็จก็ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ถุงเท้าก็เดี๋ยวไปเอาถุงเท้าให้ก่อนนะ
เอ๊ะ ลุกขึ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันหาหายได้ โอเค หอมจังเลยอ่ะ
เอาลูกเนี่ย เห็นว่าน้องมินใส่เองก็เป็นเหรอคะใส่ถุงเท้าเป็นเหรอคะให้พี่พลอยทำให้หนูก็ใส่ถุงเท้า อันนั่งลงค่ะให้พี่พลอยทำผมให้หันหลังให้พี่พลอยเลย โอเคใส่เสื้อแขนยาวก่อนไหม
โอ้นะแปะสิเลย
ไม่เป็นเผื่อเดี๋ยวลูกแกะไปกันมัน อ๋อเบื่อ ใส่เสื้อแขนยาว โอ้ตื่นเช้าจังเลยเนี่ยตื่นเช้ากว่าโพสอีกเลย พี่หยองยังไม่ตื่นเลยพี่หยองน่ะ โอ้เก่งจังเลย
แค่อยากเส้นใหญ่ไม่อยากเส้นเล็ก
เหรอ เอาเส้นใหญ่มา ใส่ถุงเท้าเองก็เป็นด้วย เก่งมากค่ะแล้วก็น้องมินก็ จะเก่งที่สุดเลยคือน้องมินจะไม่งอแงนะคะน้องมินจะขึ้นรถแล้วก็นั่งรถไปกับพี่เลยเนาะ
พี่
พี่อะไรนะพี่
เลมอน
พี่เลมอน ไม่รู้อันเดียวชุดพี่เลมอนกับชุดน้องมินใครจะสวยกว่ากันเราดูนะลูกโอเคเนาะ อ๋อยาบีตื่นยังเนี่ย โอ้ย ถ้ามันไม่มีก็กินข้าวไข่ก่อนนะลูกเนาะโอเคนะ
จะเปียแล้วหนูจะทำยังไง
กินข้าวไข่ดาวไหม ทำยังไงก็ได้ เปียสองข้างให้น้องก็ได้ เอามัดขึ้นแล้วก็สองข้างให้น้องก็ได้ โอ้โห ไปล้างห้องรวดเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เงยหัวขึ้น
ไปโรงเรียนที่ไหน
ไปที่ไหนลูกบอกพ่อดิ เก่งมากค่ะ
แล้วปวดขี้แล้วบอกครูนะ
<laughs>
คุณครูหนูจะขี้เด้อ
โอ้โหปะ
บอกเลย
ปวดอื้อเหรอวะ
เดี๋ยวมารู้จักที่ขี้นะ
รู้นะลูกเดี๋ยวคุณครูก็พาไป
ครูหนูจะขี้
เอานั่งดีๆ ไปดูสิย่าพี่ตื่นยัง โอ้ยแม่ค้าตื่นสาย
ว่าถ้าเสียหอมเขาก็อยู่เขา
ถ้างั้นอ่ะเราต้องซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยพลอย ซื้อไว้ตอนเย็นแล้วแม่จะ ปิ้งให้
แต่ตอนเย็นก็หมดแล้วยังไม่เปลี่ยนมาให้
ยังไม่เสร็จดิ
ปิ้งไข่นั่นแหละกินทอดไข่เลย
ทอดไข่ไหมทอดไข่รอไหมลูก
ไข่เจียว
โอ้ยโหก็มากองตูดใส่กล้องเละเต็มเต็มเลย
ไข่เจียวเลย
โอ้ย แต่งตัวให้หลาน
มาดูเห็ดมาแกงกันนะ
พ่อค้าก็ยังไม่ตื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา ทำเมนูไข่กินไข่ต้มหรือว่าจะไข่เจียวคะสำรองไปก่อน ไข่ต้มใช่ไหมลูกโอเค อะไรนะไข่ต้มหนึ่งฟองเหรอ โอ้
ให้พี่พลอยใส่เอง ไม่พี่พลอยไข่แดง
โอ้ให้พี่พลอยกินไข่แดง ต้มไข่หนึ่งฟองให้พี่พลอยกินไข่แดงนะทุกคนแล้วหนูจะกินไข่ขาว โอ้ยโอเคกินไข่ต้มแล้วก็โอวัลตินแต่เช้าเลยนะลูก โอเคค่ะ โอ้สวยจังเลย เดี๋ยวติดโบด้วยนะคะ ว้าว ติดโบสีชมพูด้วย
นี่ลุกขึ้นมาเลยดูสิ
สวยแล้วค่ะยืนโชว์หน่อยโอ้เรียบร้อยแล้วค่ะชุดหนู <laughs> ทานข้าวแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะลูก ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยใส่นะคะ นี่เยี่ยมพร้อมแล้ว โอ้ ใส่ก่อนก็ได้ใส่เลยแล้วแต่หนูมันน่ะเก่งมาก วันนี้ใส่รองเท้าสีอะไรคะคุณ
เอ๊ะถูกไหมคะ
ถูกค่ะ เก่งมากเลย ใส่ซอสด้วยเนี่ยใส่ซอสด้วย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ่ะเอาข้าวจิ้มนะลูก นี่ มือคนเก่งกินไข่กินเองเลยค่ะใช่เก่งมากลูกนี่จิ้มเลยลูกนี้
อันนี้ที่เป็นไข่
ใช่ค่ะโอเคจิ้มเยอะๆเลย เดี๋ยวเบ๊เอาไอ้นั่นมาให้
เรากินไข่ขาวนะยายกินไข่แดง กินไข่ขาว กินไข่แดงที่เรากินไข่ขาวนะ โอเคไข่แดงใช่ไหม
ไม่เห็นหัวพี่พลอยเลย
แดงไหม
ไปลูกครับ ลง กินด้วย ครูบอกว่าต้องกินข้าวนะคะจะได้มีอาหารไปเลี้ยงสมองนะคะ เดี๋ยวโอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มีด้วย
ฮะ
มีด้วยเป็นแบบนี้เลย
โอเค นี่นะสุดท้ายก็คือ กินโอวัลตินเข้าไปนะทุกคน ช่วงเย็นก็จะกิน นมจืดเนาะก็มีนมจืดโอวัลตินสลับกันไป
ฝนตกเดี๋ยวให้มาถึงหน้าบ้านเราก่อน พี่มิน บ๊ายบายไม่ต้องร้องนะ ไปโรงเรียนเหรอไม่ร้องไห้บอ นั่งหน้ากับพี่เลมอนเด้อ